ช่วงท้ายรายการวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาทางด้านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้มีการออกมาขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะพร้อมทั้งการฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีคนต่อไปที่จะก้าวเข้ามาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักเคารพทุกท่าน ผมพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา ในระหว่างการเลือกตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติได้นำเสนอนโยบายที่สำคัญหลายเรื่อง ที่เราเชื่อมั่นว่าจะช่วยให้ประเทศชาติและประชาชนมีความสุข มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และประเทศมั่นคง แข็งแรง เพียงพอที่จะผ่านพายุแห่งความขัดแย้งในการจัดระเบียบโลกใหม่ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพรรคใหม่ แต่พรรคก็ได้รับการตอบรับที่ดีเป็นที่น่าพอใจ เราได้เห็นพี่น้องบางท่านออกจากโรงพยาบาลมาใช้สิทธิ์ เราได้เห็นคนที่เดินทางจากต่างประเทศ กลับมาบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อมาลงคะแนนเลือกตั้ง รวมทั้งผู้สูงวัย กลุ่มเปราะบางต่างๆ เราได้รับแรงใจสนับสนุนมาจากทุกช่องทาง ทั้งที่เจอหน้ากัน ผ่านจดหมาย ผ่านการสื่อสารออนไลน์ การสนับสนุนลงคะแนนเลือกตั้งของท่านทำให้เราอบอุ่นใจ แม้จะไม่มีจำนวนที่เพียงพอ ที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่ทำต่อทั้งหมด หลังจากที่ได้ทำแล้วและทำอยู่พรรคของเรายืนยันว่าเราจะยังคงยึดมั่น ในแนวทางของพรรคอุดมการณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือยึดมั่นในชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชน ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะหรือบทบาทใดๆก็ตาม นี่คือคำมั่นสัญญาครับ ขอบคุณครับ